อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย คนเรานะ หากว่าไม่มีความผูกพันกันเลย ไม่เกี่ยวข้องกันเลย ไม่มีบุญสัมพันธ์กันเลย มันก็จะห่างกันนะ คนเราไปมาหาสู่กัน เกี่ยวข้องกัน เป็นที่มาของวิสาสะปรมายาภิ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง คุ้นเคยกัน พูดคุยกัน ปฏิสันถานกัน มีน้ำใจเข้าหากันดังกล่าว มันเป็นอะไรที่ก่อให้เกิดความผาสุกยิ่งนัก ยิ่งมีเพื่อนมีพวกมีพี่มีน้อง ยิ่งทำให้สมาคมมีความสุขมากที่สุด ไม่เกลียดใครเลย ไม่อิจฉาริษยาใครเลย ไม่ปรารถนาที่จะทำให้ใครเป็นทุกข์เลย ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี คุณประเสริฐอัจฉริยะบรรจง เป็นคนที่มีความปรารถนาดีอย่างนี้ เมตตาอย่างนี้ เอื้ออาทรอย่างนี้ โดยยาวตลอดมา สามารถยังชีวิต สามารถมีมนุษยสัมพันธ์ให้เกิดความเจริญงอกงามในวิชาชีพได้ เพราะมีศิลปะแห่งความมีมนุษยสัมพันธ์ดังกล่าว ทำให้คุณประเสริฐ เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นโดยตลอดมา ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความคิด เกิดจากวิสัยทัศน์ที่ถูกหล่อหลอมมา ต้องดีกับเขานะ ต้องเอื้ออาทรเขานะ ต้องมีความผูกพันกับเขานะ ต้องมีความเกี่ยวเนื่องกับเขานะ เลยทำให้หลายสิ่งหลายอย่าง เป็นสิ่งที่ดีที่งาม อย่าเกลียดใครเลยในชีวิต อย่ามีจิตอิจฉาอิจฉาริษยาใครเลย อย่ามีความทุกข์ที่ก่อให้เกิดความอึดอัดขัดเคืองกับใครเลย มันจะเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่เป็นที่สุด ขออนุโมทนากับคุณประเสริฐอัจฉริยะบรรจง บุคคลที่ใช้ศิลปะแห่งความนอบน้อม อ่อนน้อมเข้าไปหา เสมอเสมอเสมอ ก่อให้เกิดความอลังการยิ่งใหญ่ในวิชาชีพ ขอบุญกุศลทั้งมวลที่คุณประเสริฐเอกริยะบรรจง ตั้งใจถวายวัดไตรมิตรวิทยาราม ในภารกิจต่างๆเสมอๆ จึงเป็นจึงเป็นบุญที่สัมพันธ์ ก่อให้เกิดประโยชน์และความสุข อย่างที่น่าชื่นใจ สิทธมัตถุ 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 อิทังพลัง เอตัสมิง รัตนสมิง สัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ